ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้กระผมรองศาสตราจารย์ดรกิตติพงษ์เกียรติวัฒชัยนะครับก็จะมาอธิบายในเรื่องการประยุกต์ใช้แนวคิดและผลการวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์ สำหรับนะครับในเรื่องนี้นะครับ ผมเองอยากจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับตอนวัตถุประสงค์และเป้าหมายการเรียนแนวคิดทางรัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก นะครับในการศึกษานะครับในวิชารปศนั้นนะครับหรือรัฐประศาสนศาสตร์นะครับการเรียนแนวคิดในเรื่องดังกล่าวครับก็ตามทัศนะนะครับของผู้เรียนก็อาจจะมองได้ว่า มีเกิดการพัฒนาเกิดขึ้นนะครับที่หลากหลายนะครับเรื่องการคิดเรื่องการตัดสินใจนะครับหรือรวมทั้งการการเข้าใจนะครับถึงแนวคิด นะครับในส่วนนี้ครับกับผมเองอยากจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับสิ่งที่ผู้เรียนนะครับที่จะได้ได้รับพัฒนาการนะครับทางด้านแนวคิดมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกครับในการศึกษาแนวคิดและผลการวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็คือการคิดเชิงวิเคราะห์ก็คือ analysis นะครับก็จะหมายถึงการคิดจำแนกแยกแยะสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกเป็นส่วนประกอบย่อยๆ สิ่งสำคัญครับการที่นะครับทุกท่านครับในการที่จะศึกษาแนวคิดรปศนั้นนะครับจะประกอบด้วยแนวคิดทฤษฎีต่างๆนะครับรวมถึงหลักการทางด้านรปศ นะครับในการวิเคราะห์นะครับ analysis ครับก็จะช่วยนะครับทำให้เรานะครับรู้รู้จักการแยกแยะนะครับสิ่งใดนะครับที่เป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องข้อเท็จจริงนะครับที่ปรากฏนะครับในข้อมูลในชุดเอกสารนะครับหรือว่าวรรณกรรมต่างๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะได้นะครับฝึกนะครับเกี่ยวกับเรื่องความคิดในเชิงวิเคราะห์นะครับของผู้เรียนนะครับในส่วนที่สองครับก็ถือว่าเป็นแนวความคิดที่มีความสำคัญมากนะครับโดยถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญในการเรียนแนวคิดนะครับแล้วก็ผลการวิจัยทางรปศนะครับผลการวิจัยทางรปศนะครับก็จะนำมาสู่เรื่องการคิดเชิงสังเคราะห์นะครับ synthesis นะครับ synthesis นะครับก็จะหมายถึงการคิดถึงนะครับส่วนประกอบต่างๆของสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับมาผสมสารด้วยด้วยกันเพื่อให้ได้สิ่งใหม่ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ นะครับกระบวนการนี้ครับมักจะนะครับตามมาจากขั้นตอนจากการวิเคราะห์นะครับเมื่อมีการ analysis นะครับมีการแยกแยะถึงส่วนประกอบต่างๆนะครับแต่ว่านะครับสิ่งหนึ่งที่นะครับคนที่จะเป็นบัณฑิตนะครับหรือว่าผู้ที่มีความรู้มีปัญญานั้นนะครับจะสามารถนำส่วนประกอบต่างๆมารวบรวมมาผสมผสานนะครับเกิดความรู้ใหม่นะครับหรือองค์ความรู้ที่เรียกว่า holistic นะครับที่จะนำมาสู่นะครับการประยุกต์ใช้นะครับในการทำงานหรือนะครับการพัฒนาเรื่องความคิด นะครับถ้าเกิดว่าเราได้ศึกษานะครับแนวคิดรปศนะครับอย่างถ่องแท้แล้วนะครับทั้งนะครับเราจะฝึกนะครับในมุมมองด้านการวิเคราะห์และการสังเคราะห์นะครับสิ่งที่ตามมาคือการคิดเชิงระบบนะครับ systematic thinking นะครับ systematic นะครับก็เป็นระบบนะครับถ้า thinking ก็คือนะครับเรื่องการคิดการคิดนะครับที่มีระบบนะครับก็หมายถึงว่าการคิดที่เราสามารถใช้หลักตรรกะนะครับสามารถรับ รับทราบได้ว่าอะไรคือต้นเหตุนะครับปัจจัยใดคือสาเหตุนะครับเขาเรียกว่าการคิดเชิงทฤษฎีนะครับก็จะหมายถึงการคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเป็นระบบนะครับอย่างเป็นลำดับขั้นนะครับและอย่างครบถ้วนนะครับดังนั้นกระบวนการความคิดของมนุษย์นะครับเราก็มีความเชื่อมั่นว่าใช้หลักการเหตุและผลนะครับดังนั้นการศึกษาแนวคิดทฤษฎีรปศรวมทั้งการวิจัยทางรปศนั้นจะนำมาสู่นะครับผู้ที่ศึกษานะครับได้มีความคิดนะครับที่เฉียบคมนะครับแล้วก็มีความคิดที่ มีความชัดเจนนะครับเป็นหลักนะครับโลจิสติกเอ่อ logical นะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องการใช้หลักตรรกะในการพิจารณาสาเหตุนะครับเป็นวัตถุประสงค์นะครับในการเรียนแนวคิดทางรปศก็คือต้องการให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานด้านรปศ และสามารถนะครับนำความรู้ที่เรียนมาใช้เป็นข้อมูลในเชิงวิเคราะห์นะครับแล้วก็เชิงสังเคราะห์ได้นะครับโดยเฉพาะปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับบริหารรัฐกิจนะครับเพื่อให้เกิดการคิดที่เป็นระบบและการคิดเชิงทฤษฎีก่อให้ความรู้ความเข้าใจและเป็นประโยชน์นะครับในเชิงวิชาการรปศได้ต่อไปนะครับ นอกจากนี้ครับเป้าหมายการเรียนรปศนั้นนะครับแนวคิดรปศก็คือแนวคิดรัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็ถือว่านะครับ สิ่งที่จะนำมาสู่นะครับในการที่จะฝึกฝนนะครับผู้เรียนก็คือสามารถพรรณนาและการบรรยายได้นะครับ description ก็หมายถึงการบอกเล่านะครับให้เห็นสภาพข้อเท็จจริงปรากฏการณ์ในแง่มุมต่างๆนะครับการพรรณนาเน้นการตอบคำถามว่าเป็นอะไรนะครับ what นะครับหรือเป็นอย่างไรที่เรียกใช้ว่า how นะครับดังนั้นคนที่มีความรู้นะครับทางด้านทฤษฎีรปศรวมทั้งนะครับสามารถทำวิจัยได้นะครับก็จะสามารถพรรณนาบรรยายได้นะครับให้เกิดความชัดเจนว่าอะไรหรือเป็นอย่างไรนะครับส่วนที่สองครับก็จะนำมาสู่นะครับในการอธิบายนะครับก็ถือว่าเป็นการพยายามชี้หรือพรรณนาให้เห็นเห็นถึงความสัมพันธ์เชิงเหตุผลของปัจจัยองค์ประกอบต่างๆของปรากฏการณ์เน้นการตอบถามว่าทำไมหรือเพราะเหตุใดนะครับที่เราใช้คำว่า why นะครับดังนั้นคนที่นะครับเข้าใจแนวคิดครับก็จะเข้าใจถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์นะครับที่เราสามารถอธิบายด้วยคำพูดนะครับให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในเชิงเหตุและผลนะครับ นอกจากนี้ครับจะนำนะครับไปสู่การให้คำชี้แนะได้นะครับ prescription ก็หมายถึงการใช้ความรู้ทางด้านนะครับรวสและด้านอื่นๆนะครับมาแนะนำสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำนะครับเพื่อแก้ไขปรับปรุงหรือพัฒนาสภาพที่เป็นปัญหาหรือควรพัฒนา สิ่งนี้ถือว่าสิ่งสำคัญนะครับการที่เราจะให้คำชี้แนะใครได้นั้นเราจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องนั้นอย่างถ่องแท้ดังนั้นคนที่มีความเข้าใจทางด้านรปศนะครับหรือเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนะครับการวิจัยทางรปศนั้นจะทำให้เรารู้ครับว่าอะไรคือปัญหานะครับมีมีแนวทางอย่างไรบ้างที่จะปรับปรุงแก้ไขอะไรคือตัวแปรที่เราจะศึกษานะครับเพื่อหาความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวนะครับหรือคำอธิบายนะครับเพื่อนำไปสู่การให้คำชี้แนะในเรื่องดังกล่าวนะครับจากที่นะครับได้กล่าวมานะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์และเป้าหมายสำคัญของการเรียนแนวคิดทางรัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็นี้ขอให้นะครับนักศึกษาครับได้โปรดนะครับ ลองศึกษาเอกสารเพิ่มเติมนะครับในชุดวิชานี้นะครับเนื่องจากว่านะครับการการคิดนะครับการตัดสินใจทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นผลนะครับที่มาจากการศึกษาแนวคิดทางรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ